เอาเลยฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับ Captain James Story อีกแล้วนะครับและวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งตำนานโจรสลัดที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันและจะเป็นเรื่องอะไรนั้นกดไลค์และไปฟังกันเลยครับ แน่นอนครับถ้าจะให้พูดถึงสิ่งที่กัปตันทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือเรือและวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงประวัติของเรือลำหนึ่งใน Pirate of the Caribbean ซึ่งปรากฏแทบจะทุกภาคของหนังเรื่องนี้นั่นก็คือ The Black Pearl ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ The Black Pearl ชื่อเดิมว่าเรือ Wicked Wench เป็นเรือในสังกัดของบริษัท East India Company ภายใต้การดูแลของ lord cutler beckett ซึ่งได้มอบให้กัปตัน Jack Sparrow Privateer ในสังกัดของบริเตนใหญ่ไว้ใช้ทำงานสำหรับขนส่งทาสและของเถื่อนภายหลังแจ็คได้ทรยศบริษัทด้วยการปลดปล่อยพวกทาสทั้งหมดให้เป็นอิสระการทำเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการประกาศสงครามกับบริษัทเรือทรงอิทธิพลที่สุดในทะเลกองทัพเรือของบริเตนใหญ่ได้ทำการโจมตี Wicked Wench อย่างหนักจนต้องจมลงในทะเลส่วน Jack Sparrow นั้นรอดไปได้ซึ่งเขาก็เพียรพยายามที่จะกู้มันกลับมาอีกครั้งพยายามเท่าไหร่เขาก็ทำไม่สำเร็จสักทีจนกระทั่งเขาได้พบกับบุคคลที่น่ากลัวที่สุดแห่งท้องทะเลนั่นก็คือ davy jones ซึ่งเป็นกัปตันเรือของ Flying Dutchman แน่นอนครับว่าโจรสลัดอย่าง Jack Sparrow นั้นคงไม่ปล่อยให้โอกาสอันดีงามที่จะกู้เรือของเขากลับมาหลุดมือไปแน่นอน Jack Sparrow ก็ไม่รีรอที่จะทำสัญญาวิญญาณโดยการขอแลกวิญญาณตัวเองทำงานบนเรือดัชแมนเป็นเวลา100 ปีเพื่อให้โจรเนี่ยกู้เรือและซ่อมแซมมันให้กลับมาแล่นได้อีกครั้งโดยแจ็คจะขอโลดแล่นไปพร้อมกับเรือก่อน 13 ปีเมื่อครบกำหนดแล้วต้องกลายเป็นหนึ่งในลูกเรือของกัปตัน davy jones แห่ง Flying Dutchman ปีศาจแห่งท้องทะเลด้วยอำนาจแห่งสัญญาเลือดเนี่ยทำให้เกิดการผูกพันอยู่ระหว่าง Jack Sparrow กับ davy jones ต่อให้เขามีเรือ Black Pearl ยังไงเขาก็หนีสัญญานี้ไม่พ้นอย่างแน่นอนก็ใช่ว่าจะไม่มีทางนะครับทางเดียวที่รอดก็คือการอยู่ให้ไกลทะเลเท่านั้นแน่นอนว่าสัญญาทาสแบบนี้เนี่ยเป็นใครก็ยอมรับไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะมันก็แค่หนทางเอาตัวรอดเฉพาะหน้าของแจ็คเท่านั้นแต่ทว่าหลังจากที่แจ็คเป็นกัปตันได้3 ปีก็ดันโดนผู้ช่วยกัปตันนาม barbosa หักหลังยึดเรือไปในที่สุดจนทำให้เขามีบุคลิกแปลกๆขี้ระแวงเหมือนในหนังที่คุณผู้ชมได้เห็นกันทุกๆวันนี้แหละนะฮะและแน่นอนครับ Wicked Wench หรือ The Black Pearl ได้กลับมาแล่นอีกครั้งโดยมีกัปตันชื่อ barbosa ด้วยพลังอันทรงอำนาจแห่งท้องทะเลที่สถิตอยู่ทำให้เรือมีพลังในการวิ่งได้เร็วกว่าเรือลำอื่นเพียวลมที่สุดในน่านน้ำ Caribbean การเคลื่อนที่ในความมืดที่เงียบงันจนศัตรูไม่รู้ว่าเรือลำนี้แล่นมาข้างๆและเรือของเขาก็ซ่อมแซมตัวเองได้จากความเสียหายเหมือนมีพลังแห่งความอมตะสถิตอยู่ในเรือทำให้แจ็คเปลี่ยนชื่อมันว่าไข่มุกดำแห่งท้องทะเลหรือ The Black Pearl แทนความงดงามน่าหลงไหลและเป็นขุมทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของ Jack Sparrow และนั่นก็เป็นเหตุผลที่แจ็คไม่ยอมหนีจากเรือตอนคาเคนจะมาจัดการกับเขาในภาค 2 นั่นเองนะครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ภาค 4 แจ็คอารมณ์เสียใส่ barbosa ในวังหลวง นั่นก็เพราะว่าไม่พอใจที่ barbosa ลักเรือ Black Pearl เช่นกัน รอดตายในขณะที่เรือล่ม แน่นอนครับ เรือแบบนี้เนี่ยใครๆเขาก็อยากจะได้ไปครอบครองเท่านั้นนะครับ มันจึงเป็นที่หมายตาของโจรสลัดทุกคนแม้กระทั่ง edward teach โจรสลัดเคราดำซึ่งเป็นนักสะสมเรือและสมบัติหายาก ดังนั้นเนี่ยเมื่อกัปตันเนี่ยเปลี่ยนมือที่ไม่ใช่ Jack Sparrow อีกต่อไปทีชก็ไม่จำเป็นจะต้องเกรงใจผู้คุมกฎโจรสลัดอย่างกัปตันทีคสเปโร่หรือพ่อของ Jack Sparrow นั่นเอง เขาจึงดำเนินการไล่ล่าต่อสู้ยึดเรือ Pearl มาเป็นของตัวเอง โดยใช้มนต์ดำและพิธีกรรมในการบรรจุ Pearl ลงในขวดแก้ว ซึ่งในภาคล่าสุดแจ็คก็ได้นำเรือของเขาที่อยู่ในขวดแก้วมาครอบครองจนได้ โดยได้ Joshamee Gibbs มาช่วยในการนำเรือกลับมานั่นเอง ซึ่งวิธีการนำเรือออกจากขวดนั้นก็เป็นไปตามนี้ครับ
แล้ว Pearl เนี่ยจะเอามันออกมายังไง
เราต้องมีคันศรนาฬิกาทรายแพะสามตัว เราคนหนึ่งต้องเป่าทรัมเป็ตส่วนอีกคนต้องทำอย่างนี้
ข้ารู้จักคนมีแพะ
ดีข้าทำงี้เป็น
และแน่นอนครับเหตุผลที่ barbosa ทำเรือล่มนั้นก็ไม่ใช่เหตุใดครับ ก็คือโดน edward teach นี่แหละครับไล่ล่าจนนำเรือไปอยู่ในขวดเป็นคอลเลคชันสะสมของเขาไปซะอย่างนั้นนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ครับเรามาดูคุณสมบัติของเรือกันดีกว่าครับ เรือมีชื่อว่า The Black Pearl หรือ Wicked Wench ความยาวเรือ 165 ฟีต ฉายาไข่มุกดำ หรือที่เขาขนานนามกันว่าเป็นเรือลำเดียวที่สามารถหนีจากเงื้อมมือของ Flying Dutchman ได้ และเป็นเรือที่กัปตันทุกคนต้องตาย อดีตกัปตันก็คือ lord Beckett มีไว้ในครอบครอง กัปตัน edward teach มีไว้ในครอบครอง กัปตัน Jack Sparrow ได้เป็นกัปตันบนเรือ 3 ปี กัปตันเฮกเตอร์ barbosa ได้เป็นกัปตันบนเรือ 10 ปี เป็นยังไงบ้างครับกับประวัติของเรือ The Black Pearl ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรือ The Black Pearl เนี่ยไม่ได้มีจริงในหน้าประวัติศาสตร์แต่อย่างใดนะครับและข้อมูลวันนี้เนี่ยถ้าผมบอกส่วนไหนผิดไปหรือผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ที่ช่องของ Captain James ด้วยนะครับขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ สวัสดีครับ